สวัสดีครับ ปูลอ channel ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ สาเหตุที่ทำให้ผมเป็นโรคไต สาเหตุที่เป็นโรคไตก็ แต่ก่อนผมประสบอุบัติเหตุ แล้วก็กระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทแล้วก็ช่วงล่างไม่มีความรู้สึก ทีนี้ผมก็ใส่สายสวนปัสสาวะไว้ แล้วก็ผมก็จะมีแผลอยู่ แผลกดทับอยู่ที่ก้นด้วย ก็เลยทำให้ ติดเชื้อบ่อย และอีกอย่างก็ ผมสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีใครดูแลเรื่องระบบน้ำเรื่องอะไร ผมจะไม่ค่อยได้อาบน้ำเลยบางทีพอเช็ดตัวก็ยังไม่ได้เช็ด เพราะไม่มีใครเขาดูแลเรื่อง น้ำให้ ใช้ให้อันนี้ ส่วนมากเขาก็เอาแต่ให้น้ำดื่มมาให้กิน บางทีผมไม่เคยได้อาบน้ำไม่เคยเช็ดตัวอะไรเลย สมัยนั้นลำบากมากเลย ทีนี้ก็มาส่งผลให้ทำให้ผมต้องเป็นไต สาเหตุคือ ผมไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ผมใส่สายสวนไว้แล้วก็จะมีสายสวนปัสสาวะ แล้วก็ มีแผลกดทับ มันเป็นองค์ประกอบรวมกันเลยหนึ่งไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เช็ดตัวไม่ได้ทำความสะอาด สาย แล้วก็ ทำให้ติดเชื้อ ผมติดเชื้อมาทุกปีครับปีหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งหรือ3 ครั้งแล้วแต่บางปี แล้วก็ต้องมาใส่ยา5 วันหรืออาทิตย์หนึ่ง ใส่ประจำอย่างนั้นเลยครับใส่จน ใส่ ปีหนึ่งก็ติดเชื้ออยู่บ่อย ทีนี้ก็ ติดเชื้อมีแผลกดทับกดอะไรได้ ผมเคยไปผ่าตัดมาเรื่องแผลกดทับมาประมาณ 5-6 ครั้ง แล้วก็ยังหายตอนนี้ก็ยังมีแผลกดทับ20 กว่าปีก็ยังมีแผลกดทับอยู่ครับ แล้วก็ สาเหตุที่ ติดเชื้อบ่อยๆแล้วก็ ทำให้ใส่ยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ ใส่ยาฆ่าเชื้อมาประมาณ10 ปีครับ ติดเชื้อแล้วก็ไปใส่ยาฆ่าเชื้อติดเชื้อแล้วก็ไปใส่ยาฆ่าเชื้อ เป็นอย่างนั้นเลยทุกๆปี จนมาถึง10 ปีแล้วทีนี้ก็ ตอนนั้นวันนั้นผมได้กลับมาสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็ สร้างบ้านหลังนี้ยังไม่ได้เสร็จเลย แล้วก็เหมือนว่ามีลางร้ายวันนั้นก็ ผมกลับไป นอนที่บ้านที่ผมเคย นอนทางนู้น บ้านที่เคย อยู่ที่นู่นมา10 ปีก็ ผมไปนอนอยู่ดีๆก็รูปแม่ผม ที่แกเสียตอนผมอยู่ ผมอุบัติเหตุได้ปีหนึ่งได้ไปแม่ผมก็เสีย เพราะว่า ร่างกายแกไม่ค่อยไอ้นี่แล้วผมประสบอุบัติเหตุแล้วก็แม่แกก็เหมือนว่า ร่างกายแกทรุดลงเลย ผมอยู่กับแกได้ปีเดียว นี่แกก็จากผมไปแล้วก็ วันนั้นที่ว่า ผมกลับจากมาดูบ้านที่สร้างยังไม่เสร็จ มาคอยแนะนำช่างว่าเอาสร้างแบบไหนแบบไหน พอดีวันนั้น ผมไปนอนอยู่ที่เตียง แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดคือ รูปแม่ผม ร่วงตกลงมา เป็นรูปที่ตั้งหน้าศพของแม่ผม มันร่วงลงมาแล้วผมก็เอ๊ะผมก็เอะใจว่าเอ๊ะ แต่ก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้ทำไมมันร่วงมาแบบนี้ เพราะเขาบอกว่ารูปแตกแล้วรูปร่วงอะไรอย่างเงี้ย มันว่าเป็นลางร้าย สุดท้ายก็เป็นจริงๆครับ ไม่กี่วันผมก็ ขาบวมเบื่ออาหารซีด แล้วก็ไปโรงพยาบาล แล้วรอผลตรวจหมอก็บอกว่าผมเป็นไตวายระยะสุดท้าย ก็ สุดท้ายก็โอ้โห หนักเลยครับ ผม เป็นไตวายระยะสุดท้ายแล้วก็ หมอก็ให้ผมต้องไปฟอกไต แล้วก็ฟอกไตอยู่ที่ จังหวัดเพราะว่า สมัยก่อน มีเฉพาะที่จังหวัด ผมต้องเหมารถไป ที่จังหวัด หลายครั้งครั้งละประมาณ 1,500 ถ้าเหมาถูกกว่านั้นเขาไม่เอาเพราะว่าคนเหมาเขาบอก ต้อง รอออกจากเครื่อง กว่าจะได้เข้าก็ปาไป6 ชั่วโมงเขาก็ต้องมานั่งรอ เขาก็เลยคิดว่าเดือนละครั้งละ 1,500 ผมก็โหช่วงนั้นแย่มากเลย ไปอาทิตย์ละ2 ครั้งหมด เดือนหนึ่งไปประมาณ4 อาทิตย์โอ้โห หมดเงินไปเยอะเลยช่วงนั้น แย่มากเลย ครั้งละ 1,500 อาทิตย์ละ2 ครั้งเดือนหนึ่งก็มีสัก4 อาทิตย์ หมดไปเยอะมากเลยแต่ละเดือน ก็ พอดีมันโชคดีเว้ยนะโชคดี พอดีผมเป็นได้ ยังไม่ถึงปีสังขะเขาโรงพยาบาลอำเภอสังขะเขาเปิด ทีนี้ผมก็โอ้โห ผมว่าโล่งใจเลยที่ว่าโรงพยาบาลสังขะเขาเปิด ทีนี้ผมก็ ไม่ได้ต้องไปเมืองอีกแล้วก็ มาฟอกที่สังขะก็รู้สึกว่า ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร เพราะว่าฟอกสังขะผมจะขับรถไปเองเลย จนทุกวันนี้ผมก็ยังขับรถไปเองครับผมไม่ได้ไป ไม่ได้อาศัยรถคนอื่น ผมจะขับรถไปเองไปฟอกไตไปเองกลับมาเอง อีกอย่างถ้าไปกู้ชีพบางทีกว่าเขาจะไปส่ง บางทีกว่าเขาจะไปรับ ก็นาน บางทีเขา รีบไปส่งก็ส่งตั้งแต่เช้า ต้องไปนอนรอฟอกคิวฟอกอีก 2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้คิวฟอก พอฟอกเสร็จแล้วเขาก็ต้องรอ เขามารับอีกเป็นบางทีก็ เร็วบางทีก็นาน2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย สรุปแล้วก็คือ ทั้งวันถ้าไปกู้ชีพ แต่ถ้าขี่รถไปเองก็ ไม่ต้องรีบ ใช้เวลาเผื่อสักชั่วโมงหนึ่ง สมมติว่าพ่อ9 โมงก็ไป8 โมง แล้วก็ สามารถแวะไปกินข้าวกินอะไรได้ แต่ถ้าไปกู้ชีพนี่เขาก็ไปส่งแล้วก็กลับ ไม่มีแวะอะไรตรงไหน แต่ถ้าขับ ไปเองนี่ก็ อยากจะซื้ออะไรซื้ออะไรก็ แวะซื้อได้ กินข้าวกินอะไรก็ แวะกินแล้วค่อยกลับ ก็กลับก็ได้กลับมาเร็วกว่ารถกู้ชีพตลอด แต่สาเหตุที่ผมมาเล่าตอนนี้มันก็ ผมฟอกมาประมาณ7 ปีเลยครับ รุ่นหลังๆที่เขาฟอกก็ ตั้งแต่ปีใหม่มา ตายไปหลายคนแล้วครับ ตายเกือบถึง10 คนแล้วครับ แต่รุ่นผมก็ฟอกมา7 ปีแล้วก็ บางทีก็หวั่นๆเหมือนกันนะ อาจจะถึงคิวผมก็ได้ฮะ เพราะว่าผมตอนนี้ร่างกายรู้สึกแย่มากครับ ผมต้องใส่เลือดเดือนละครั้งเดือนละ2 ถุง คือในกลุ่มของผมในกลุ่มที่ฟอกไตผมแย่กว่าเขาเลย ต้องใส่เลือดทุกเดือนครับเดือนละ2 ถุง แล้วเดือนนี้ก็รู้สึกว่าซีดอีกแล้ว เลือดของผมอยู่ เลือดของผมอยู่ที่ 15% 17% ต่ำมาก ถ้าได้ใส่ก็ประมาณ 22 23 21เท่านี้แหละครับ คนอื่นเขา 22 23 เขาก็ได้เลือดแล้วก็พอใส่เข้าไปก็ได้ 30 ขึ้นไปอ่ะ ผมไม่มีทางขึ้นได้ถึง 30กับเขาหรอกอย่างมากก็ 25 21 22 แค่นั้นแหละครับ ผมต้องการเลือดมากเลยครับ เพราะผมต้องใส่ทุกเดือนนะ มีใครใจบุญบริจาคเลือดให้ผมได้บ้างครับ ถ้าขอขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าผมต้องใส่ทุกเดือนครับ เลือดผมกรุ๊ปโอ ผมจักรพลศรีลางามนะครับ บริจาคที่โรงพยาบาลสังขะ ใครใจบุญก็ช่วยบริจาคให้ด้วยนะครับ ร่างกายผมก็ซีดตลอดครับไม่รู้ว่าบางทีคิดไปคิดมาผมอาจจะอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ ผมก็เลยอยากจะทำช่อง YouTube ให้คนเขาได้รับรู้ว่า คนคนหนึ่งที่ถ้าอาศัยอยู่คนเดียวพิการแล้วก็เป็นโรคไต ต้องฟอกไตอาทิตย์ละ3 ครั้ง เป็นความลำบากมาก ผมก็เลยอยากทำให้คนได้เห็นว่าผมอาศัยอยู่คนเดียว จะได้เห็นว่าคนแบบนี้ก็มีอยู่ในโลก ที่พึ่งพาตัวเอง ที่นั่งวีลแชร์ แล้วก็ขับรถไปฟอกไตเองครับ ถ้ามีใครใจบุญช่วยบริจาคก็ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ